สวัสดีค่ะอยู่กับหยินในช่อง YinFinFood นะคะ ทุกคนค่ะตอนนี้แดดเริ่มออกแล้วนะคะ แต่ว่าเป็นตลาดเช้านะทุกคนตอนนี้หยินอยู่ที่ตลาดร่มขาวอุดรธานีจ้ะวันนี้นะคะ
ตอนนี้หยินอยู่ที่ตลาดร่มขาวอุดรธานีค่ะ
ชาวอุดร request มาบอกว่าจะมีร้านปลาร้านหนึ่งที่ขายอยู่เป็นปลาที่แบบปลาหายากนะคะ ทุกคนเป็นปลาหมอปลาขาวปลาอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นแบบชาวบ้านกินกันเดี๋ยววันนี้เราจะ
เป็นแบบชาวบ้านกินกันเดี๋ยวจะพาไปดูกันค่ะ
พาไปดูกันจ้าเขาบอกว่าร้านนี้ขายดีมากๆเลยคนเข้าตลอดเลยค่ะ แล้วก็ย่างเยอะมากอยู่ข้างหลังหยินเอง นี่ โอ้โหย่างแบบนี้เลยค่ะเป็นแถวแบบนี้เลยค่ะทุกคน
ที่กับ10 บาท คนละ10 บาทครับ ปลาอ๋อปลาโอ้ยปลาเก่งปลาปลานิ่นนะ
ที่น้ำ25ไป อันนี้พี่เอก25นะ เดินใช้กันปั่นขายดีเถอะเนาะ อันนี้40แล้วปะ เข่งนี้30 40
ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้านปลาปิ้งค่ะน่ากินมากมาดูตรงนี้ค่ะ สวัสดีจ้าแม่ค่ะสวัสดีค่ะขายอีหยังแน่จ้าพี่จ๋า
สวัสดีค่ะ เป็นปลาหมอย่างปลาขาว
โอ้โหขายแต่ปลาอย่างเดียวเลยแม่นบ่ค่ะ
แมนค่ะ บางวันก็จะมีไข่ปลา
ขายดีมาก จะบอกว่าเตาเดียวไม่พอนะคะยาวไปถึง4เตาเลยค่ะปกติแล้วสิย่างแบบเต็มเตา4เตาเลยบ่ค่ะพี่คะ
แมนค่ะช่วงนี้ปลายังไม่เยอะก็เลยได้แค่นี้ค่ะ
โอ้ แล้วเราก็มาสายด้วยวันนี้ <laughs> ปกติต้องเต็มใช่ไหม
ใช่ค่ะ ไม่แล้วลูกค้าเยอะค่ะวันนี้เพิ่น
อันนี้เป็นปลา
ปลาหมอ
หมอปลาหมอมันบ่ค่ะถ้าคนอีสานเขาจะเรียกปลาเข็งมันบ่ค่ะ
ปลาหมอ ปลาเข็ง ค่ะ
นี่ปลาหมอไข่นะคะทุกคน มันแซ่บบ่คะพี่คะ
แซ่บค่ะมันเป็นปลาบ้านๆอย่างเงี้ย
อ
คนแก่เขาจะชอบกิน
ืม
กินกับส้มตำ
อันนี้เขาไปกินกับส้มตำนะคะเป็นปลาไข่ข้างในจะเป็นไข่ตัวอ้วนๆแบบนี้เลย
ใช่ค่ะ
แล้วต่อมาก็จะเป็นปลาอะไรคะ
ปลาขาว
อันนี้ปลาขาวไข่นะคะไข่ก็จะทะลักออกมาแบบนี้เลย
ค่ะ
อันนี้ก้างหลายป่ะจ๊ะพี่
ก็ไม่ค่อยเยอะจ้ะ ถ้าปลาตะเพียนอาจจะเยอะอยู่
มีปลาตะเพียนน้ำบ่คะ
อันนี้ไม่มีค่ะ 30ค่ะ กี่ตัวคะ อร่อยนะคะ ตัวหนึ่งปะนี่ตัวนี้
บอกว่าทานแรงมาก <laughs> ฮ้อนนะคะนี่ แบบนี้ขายจังไหนจ้าพี่
ไม้ละ50จ้ะ
ไม้ละ50 บาททุกไม้เลยเหรอจ๊ะ
จ้ะถ้าตัวเล็กก็จะ40
ตัวเล็ก 40 บาทแบบนี้40 บาทอันนี้50 บาทตัวใหญ่
อันนี้ ใช่ค่ะอันนี้ 80
อันนี้ก็จะเป็นแบบปลาหายาก
ขอบคุณค่ะ
หายากใช่ไหมคะ
หายาก อันจะเป็นปลาเขื่อน
แล้วปลาหมอล่ะคะ อันนี้ขายตัวจังไหนจ๊ะ
ถ้าไม่40 30จ้ะ
โอ
ถ้าเล็กลงมาก็จะ20
้
บาทประมาณนี้ อันนี้ไม่ค่อยมีค่ะได้เป็นบางวัน แต่ถ้าผ้าปลานั้นได้ทุกวันอยู่
ก็ถือว่ามันก็สิแซ่บพอสมควรเพราะว่าราคากับแบบว่าสูงนิดนึงอยู่แต่คนก็กินเนาะ
สูง เพราะว่ามันอร่อย
คนก็กินหลายๆเนาะ
มันไม่ค่อยมีจ้ะ เหมือนกับปลาหลด
แต่นี่ จะก้างหลายแม่นบ่คะก้างหลายบ่
ไม่มันตามเนื้อมันจะกินง่าย
อ๋อ
ค่ะ มันอร่อย
บ่เคยกิน <laughs> เปิดขายจากโมงจ้ะพี่จ๋า
ตี 5ค่ะตี 4ตี
โอ้
5
เปิดตั้งแต่ตี 5เลย
แม่30
มาตั้งแต่ตี 4ด้วยบางวันใช่ไหมคะ
40 ใช่ค่ะ
อันนี้ลูกค้ามาแล้ว ขายถึงกี่โมงจ๊ะ
4 โมง 4 โมงเช้า
4 โมงเช้า
สุกแล้วค่ะแม่ เอากี่ตัวคะ2 ตัว แม่เอาตัวไหน
คนซื้อตลอดเลยค่ะทุกคนค่ะ
มันแกะ
เห็นตัวเล็กๆแบบนี้
เมืองยากอ่ะแม่ จ้า
ราคา40-50คนก็กินนะ
อร่อยนะแม่ปลาเป็นปลาเลี้ยงเด้ อันนี้60 บาท
ครับผม แป๊บนึงนะ
ขอบคุณค่ะ
ปกติเคยเห็น มีไข่ป่าน้ำบ่คะพี่คะ
แม่นค่ะ
ปกติก็จะเป็นแบบเสียบไม้เต็มถาดนี่เลยค่ะทุกคนย่างแบบ
ขอบคุณค่ะคุณแม่เอายังค่ะ
นี่ มาอีกแล้ว ก็คือขายได้เรื่อยๆเลยนะคะ
อันนี้40 บาทจ้ะ เอาตัวไหนคะ ตัวนี้นะคะ
มื้อนี้เตรียมมาจากโลจ้ะพี่
กำลังมาส่งอีกค่ะ
มีมาส่งอีก
แมนค่ะ
ก็คือเขาจะมาส่งระหว่างวันใช่ไหมคะ
คือบางวันเราก็ เตรียมมาแต่บ้านแต่ถ้า
แล้วเสียบหลังร้านเลยเหรอ
ใช่แล้วทีนี้มันจะมีคนมาส่งอีก
อ๋อ
อันนี้ค่ะอันนี้ 30 40จ้า
ไข่ปลา ไข่ปลาเนาะไข่ปลากำลังมาส่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนี้40เพราะตัวนี้50มีตัวเดียว ส่วนเนี่ย30 32ตัว
ใกล้หมดแล้วค่ะ
ไม่ได้เอาลงเยอะค่ะ10 โลเอง
10 โลเอง10 โลเอง <laughs> ขายที่นี่อย่างเดียวเลยหรือเปล่าคะ
ตลาดไทยสิริวัวข้อง
ตลาดไทยสิริวัวข้องก็คือไทยสิริ3เนาะก็ขายอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ตัวละ30แม่2ตัว50ไม่ได้จ้ะแม่บนปลาเลี้ยงได้ค่ะเนี่ย ขายเป็นตัวจ้ะแม่ตัวละ30 บาทพวกนี้40แม่เบิ่งแต่มันบ่มันเนี่ย ปลาบ้าน อร่อย
สวยดีคนถ่ายวิดีโอเนี่ย
สวย
<laughs>
อันไหนคะ2ตัวนะคะเอา30ป่ะคะ
คนหนึ่งมาเอาแบบสองตัวสองตัวสามตัว
ไม่ค่อยมี
ไม่พอใช่ไหมคะ
ค่ะมันไม่ค่อยมีอยู่แล้วปลาหมอนะ
แต่ส่วนมากคนจะชอบกินปลานั้นมากกว่าเนาะ
มันอร่อย มันไม่มีก้างตามเนื้อไง
กี่บาท
เป็น60
แม่ค้าฮ้อนบ่คะเนี่ย
ห่อนค่ะ
<laughs> ใช้ไฟแรงอยู่นะ
แรงค่ะ
ร้อน พีคๆเลยนี่เคยขายได้จากโลขายมือหนึ่ง
ถ้าวันอย่างนี้ต้อง20 โล
แบบขายดีๆนะ
มันมีหลายอย่างมันจะมีทั้งไข่ปลาทั้งปลาขาว ปลาหมอปลาช่อน
อืมรวมกันเนาะ
มันแล้วแต่วันบางวันก็หาได้
จ้ะ ไอ้ขายดีนะมันขายดีอยู่แล้วแต่ว่ามันจะมีปลาไหมแค่นั้น
ขายดีค่ะ ใช่ค่ะถ้ามีของอ่ะได้ขาย
<laughs>
ส่วนมากมันหาของไม่ได้ค่ะ
อันนี้เป็นปลาธรรมชาติป่ะคะพี่คะ
แมนค่ะ
เราจะใช้ปลาเขื่อนนะครับ
ปลาอันนี้ปลาเขื่อน
อืม
นนสังไอ้หนองบัวลำพู ค่ะเขาจะมาเมื่อกี้มาแล้วนี่เรียกแปลวอยู่
อืม
30ใช่ไหม นี่ ตัวนี้ไข่
จ้าเจ้ากับพาหมุน ให้ตุงเดียวกัน
ได้ครับพี่ ขอบคุณมากครับ
อันนี้เดี๋ยวเอามาส่งอีก
ตอนนี้เราจะทำการเสียบไม้เพิ่มนะคะ อันนี้เป็นปลาขาว เอามาส่งสดๆร้อนๆเลยตายังแบบ นี่ ตายังใสอยู่เลย
เอาแค่นี้ออก
คั่วสดๆเลยป่ะคะ
แมนค่ะมันก็จะมี
อ๋อแล้วต้องเอาไข่ออกมาโชว์ข้างนอกด้วย ทำสดๆแบบนี้เลยค่ะ ปลาก็ได้สดๆมาก็ส่งเลยใช่ไหมจ๊ะ
จ้ะ
มันต้องมีไข่ทุกตัวป่ะคะพี่
มันก็แล้วแต่จ้ะ ถ้ามันไม่มีไข่แล้วก็ไข่ปลามันนั่นแหละที่เขาไปทำปลาส้มนะมาใส่ เก็บตังค์หมดแม่
ไข่มันจะสีเขียวเนาะ
ถ้าสุกมันก็จะออกเหลืองๆจ้าแม่เอาเลย
ถ้าสุกแล้วมันก็จะเป็นสีเหลือง
ให้มันตัวแข็งไม่ให้งอ
อ๋อ เทคนิค เทคนิคก็คือว่าเอาไม้เสียบเข้าไปให้มันตัวแข็ง
ค่ะเวลาเพราะว่าปลาเวลามันสุกมันจะงอ
อ่า
ถ้าเราใส่ไม้อย่างนี้มันจะไม่งอ เราก็จะใส่แบบ เราให้ทำเป็นตัว
อันนี้40 บาทป่ะคะพี่ตัวนี้
ประมาณ40
40 บาท
ว้าแม่เอาแม่ ไข่ปลาน่าจะไม่มีถ้ามีมาแล้ว
อะไรนะคะ
ไข่ปลาไม่เห็นมีใครมาส่ง
อืม
เนี่ยเราก็ทำแบบนี้
โอเค
เรียบร้อยแล้วจ้ะ
เราดูขั้นตอนการทำการย่างปลาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็การขายที่ดีมากๆเลย วันนี้ต้องขอบคุณแม่ค้ามากๆเลยนะจ๊ะขอบคุณมากจ้าขายดีๆค่ะพี่จ๋า
ขอบคุณค่ะ
มันไม่มี บ่มีกั้ง อ๋อ มันไม่เหมือนตาปลาตะเพียนเนาะ ปลาตะเพียนจะเยอะใช่ไหม